ครับเราก็มาดูกับ
บ้านเรามันก็ส่ำบ้านเรานี่ล่ะ
หมานี่ครับ คนเสื้อสีชมพูชื่อนายนัทนะครับ
ฝันสูงหลาย มันก็แทบสิเป็นไปบ่ได้เลย
เสื้อสี อุลตร้าแมนชื่อนายเดี่ยวนะครับ นายเดี่ยวครับพาไปดูควายหน่อยครับลุกขึ้น
เป็นไทบ้าน อยู่ง่ายกินง่าย
ลุกขึ้น พาไปดูควายหน่อย
บ่เดือดร้อนไผแบบนี้ล่ะ
นะครับเขาจะพาไปดูควายนะครับ เดินครับเดินเดินเดิน
ฮอดยามเฮ็ดนา บักเคนบักอาด บักเซียงพิน
ควายอยู่ไหนครับ
กับบักแฟนตา มันก็ช่วยกันลงไร่ลงนา
ไหนครับควายอยู่ไหนครับ
เฮ็ดนาช่วยกัน
ชี้หน่อยครับ
ก็พอมีกันอยู่ส่ำนี้
ไม่เห็นครับ
ผู้บ่าวไทบ้านอีหลีแต่ละคน
ชี้หน่อยชี้หน่อยควายอยู่ไหน
หึ
นะครับ นายเดี่ยวไปเลี้ยงควายครับเดินไปเลี้ยงควายหน่อยเดินไปเดินไปชี้ควายหน่อย เดินใกล้ๆเดินไปชี้ควาย ครับ เดินไปชี้ควายหน่อยครับ ดูครับ ไปดูควายครับ กล้อง ควายมีกี่ตัวครับ กี่ตัวครับ
เก้า
กลับมากี่ตัวครับ หกตัวหรือเปล่า
สี่ตัว
อ่ะ
สี่ตัว
เราจะพาไปดูควาย สามตัวนั้นครับไปดูใกล้ๆนะครับ ครับเราก็ได้ตัดมาที่ ควายนะครับที่อยู่ไกลๆสามตัวนะครับ เขากำลังควายกำลังกินหญ้านะครับ เราก็ได้มาถ่ายให้ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ดูนะครับ เอฟ ซี ดูนะครับนะครับ มีหมาด้วยครับ มีเด็กน้อยตัวหนึ่งครับ สวัสดีนะเดียว สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ครับเอาครับ